สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์นะกับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจ๊ะจะมาพูดคุยเมาส์มอยเกร็ดสถิติก่อนเกมนะจ๊ะความน่าจะเป็นแล้วก็ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะรวมไปถึงฟันธงลงสกอร์กันด้วยนะพวกแกนะอ้าวเข้ามาแล้วอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันเนาะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำกับทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านล่างตรงนี้นะฝากด้วยแล้วกันนะอีหลอดทุกคนนะจ๊ะอ้าวยังคงเป็นเจ๊ดำพรีวิว in England เช่นเคยนะและสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลก็กลับมาเตะกันเยอะแยะไปหมดเลยนะวันเสาร์นี่ก็เพียบวันอาทิตย์นี่ก็เยอะนะจ๊ะวันนี้วันเสาร์เนี่ยเจ๊ดำบอกก่อนว่าวันนี้จะไปดูแชมเปี้ยนชิพอังกฤษไว้พวกแก จะไปดูที่ล็อฟตัสโรดนั่นเองนะจ๊ะสนามของฐานเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สนะจะเจอกับบริสตอลนั่นเองนะจ๊ะบริสตอลเนี่ยอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟส่วนควีนส์ปาร์คเนี่ยรอดตกชั้นแล้วแล้วก็ไม่มีลุ้นเพลย์ออฟแล้วเพราะวันนี้อาจจะเป็นก้างขวางคอไม่ให้บริสตอลเนี่ยนะมีลุ้นเลื่อนชั้นก็เป็นได้น่าสนใจมากวันนี้เจ๊ดำจะไปดูที่สนามเลยนะจ๊ะส่วนเจ๊ดำพรีวิวของเราวันนี้นะ3คู่ชูชื่นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะจ๊ะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลานะจ๊ะเราไปดูกันเลยไปเริ่มมาที่คู่แรกนะจ๊ะพากันไปที่ Etihad Stadium เอติฮัดสเตเดียมนะจ๊ะเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเดอะโรคจิตเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะจ๊ะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่มีโอลิเวอร์กลาสเนอร์นำทัพมานั่นเองนะโดยเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาประเทศอังกฤษคือเที่ยงครึ่งนะจ๊ะส่วนที่บ้านเราประเทศไทยก็ 6:30 นหรือว่า 18:30 น.เราไปดูสถานการณ์ในลีกของทั้งคู่กันก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มที่เจ้าถิ่นของอีเป๊ปนะจ๊ะก็ยังคงลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะก่อนลงสนามอยู่อันดับที่6นะจ๊ะ31นัดชนะไป15เสมอไป7และแพ้ไป9เกมนะยิงได้57ประตูเสียไป40ลูกนะจ๊ะผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่17แล้วก็มี52คะแนนห่างจากพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอันดับ4อย่างเชลซีอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลซก่อนลงสนามอยู่อันดับที่11นะพวกแกนะเตะไปแค่30เกมนะจ๊ะชนะ11เสมอ10แพ้ไป9นัดนะยิงได้39เสียไป35ประตูผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่4และมี43คะแนนก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของลูกทีมโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยนะไม่ตกชั้นแน่นอนแล้วแล้วก็มีลุ้นพื้นที่ยุโรปเล็กๆนะน่าจะเป็นพวกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์หรือยูโรปาลีกนั่นเองนะจ๊ะถ้าเกิดในช่วงที่เหลืออีก8นัดของพวกเขาทำได้ดีพอนะทีนี้เราไปดู5เกมหลังสุดของทุกรายการที่2ทีมนี้ลงสนามกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเริ่มเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่น่าเชื่อนะ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะแค่2เสมอ2และแพ้ไป1เกมนะจ๊ะโดยหลังจากเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยนะก็ชนะ1เสมอ1นะจ๊ะไล่มาจากชนะทางด้านของเลสเตอร์ 2-0 และเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ชืบผ่าออกมาครึ่งหนึ่งแดงครึ่งหนึ่งฟ้านั่นเองนะจ๊ะก็เสมอกับยูไนเต็ดไป 0-0 นะส่วนคริสตัลพาเลซนะจ๊ะ5นัดล่าสุดฟอร์มโคตรดีพวกแกพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะชนะถึง4เกมและเสมอไป1นัดนั่นเองนะจ๊ะโดยหลังจากเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาเนี่ย2เกมพวกเขาเสมอซาแธมป์ตัน 1-1 อันนี้หลุดฟอร์มเล็กน้อยแต่เกมล่าสุดก็แก้ตัวได้ด้วยการเปิดบ้านที่เซลเฮิร์สพาร์คเอาชนะไบรตันไป 2-1 นะทีนี้เราไปดู head to head คู่นี้กันหน่อยนะพวกแกนะ5นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนะแมนซิตี้ดีกว่าชัดเจนไม่เคยแพ้คริสตัลพาเลซเลยชนะได้3และเสมอไป2นัดนะจ๊ะโดยนัดแรกที่เจอกันในฤดูกาลเนี่ยพาเลซก็ทำได้ดีที่สุดด้วยการเสมอซิตี้ไป 2-2 ที่เซลเฮิร์สพาร์คนั่นเองนะ อ่ะทีนี้ไปดูอัปเดตข่าวคราวก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยนะจ๊ะ นานทีปีหนนะพวกแกนะที่เป๊ปเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอล่ากุนซือจอมข่วนหัวเลยนะ มันจะชมใครที่ไม่ใช่นักเตะของตัวเองนะ และล่าสุดออกปากชมอดัมวอร์ตันนะมิดฟิลด์ตัวกลางของคริสตัลพาเลซที่ติดทีมชาติอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะเจอกันในช่วงเย็นวันนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยบอกเลยนะ บอกว่าอดัมวอร์ตันเนี่ยนะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีมากๆเลยติดทีมชาติแล้วนะแล้วก็การย้ายจากแชมเปี้ยนชิพมาสู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆนะเป็นนักเตะเท้าซ้ายที่ดีมากๆและเป็นนักเตะที่ดีจริงๆ เพราะนั้นเราต้องจับตามองเขานั่นคือเป๊ปกวาร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์ชื่นชมอดัมวอร์ตันนี่จะไม่แน่ใจว่าชมจริงๆ หรือชมแบบแอบจีบไปในตัวว่าจบฤดูกาลนี้มาอยู่กับพี่ไหมควิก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 อะไรแบบนี้นั่นเองแต่ส่วนตัวจะดำมองว่าตัวนี้ของดีนะอดัมวอร์ตันพวกแกจำชื่อไว้ก็แล้วกันนะจ๊ะถ้ายูไนเต็ดได้มานะแม่แจ๋วเลยนะเอามายืนคู่กับพี่บ่าวกับเสมวิโรจน์นี่มันจะทันกันไหมมันไม่น่านะแต่ว่านั่นแหละเจ๊ดำก็ฟุ้งๆไปเรื่อยนะแล้วเรื่องคำชมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าที่มีต่ออดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้เราไปดูเกร็ดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะพวกแกนะ เริ่มมันที่ 10 นัดจาก 11 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยนะที่คู่นี้ดวลกันเนี่ยนะประตูรวมเนี่ยเกิน 2.5 ลูกนะพวกแกนะแต่ว่า 6 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้เนี่ยประตูรวมต่ำกว่า 2.5 ลูกเว้ยอ่ะไปดูผู้ตัดสินในเกมวันนี้นะจ๊ะได้แก่ยาเรตยินเลตนะเอาไว้โกนหนวดนี่เฮ้ยแล้วมันไม่โกนทีนี้ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดไปลงสนามนะพวกแกนะมาจาก whoscore.com นะจ๊ะ เราไปเริ่มที่เจ้าถิ่นของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก่อนเลยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นเอเดยาวเฮ้เอเดสันนะครับ4คนจากขวาไปซ้ายนะจ๊ะมาดุสนูเนสนะคนที่เป๊ปบอกว่าไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เล่นกองกลางไม่ค่อยได้มึงมายืนแบ็คขวาก็แล้วกันนะรูเบนดิอาสยอชโกกวาดิโอและแบ็คซ้ายใช้นิโก้โอเรลี่คู่ผู้วันนี้เป็นโอกาสของมาโดโควาซิชเล่นร่วมกับอิลคายกุนโดกันนะ3แนวรุกนะทางขวาเป็นแบร์นาโดเดอะตะขอซิลวานะเควนเดบรานแกกระเทยเป็น playmaker นะจ๊ะและฝั่งซ้ายเป็นเจเรมี่โดมึง โดกูกองหน้าตัวสายยันวันนี้เป็นโอมามามูช Prince of Egypt ข้ามไปดูคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์พวกแก 3-4-2-1 นะจ๊ะผู้รักษาประตูนี่เป็นดีนเฮนเดอร์ยาว ดีนเฮนเดอร์สันนะครับ3คนนะจ๊ะวันนี้เป็นคริสริชาร์ดนะแม็กเซนลาครัวแล้วก็เจฟเฟอร์สันเลอมาไม่มีมาร์คเกฮีที่ติดโทษแบนนะวิงแบ็คขวาดานิมุนยอนนะจ๊ะตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากนะส่วนฝั่งซ้ายเป็นทาริกมิเชลคู่กลางวันนี้เป็นอดัมวอร์ตันจับคู่กับวิลฮิวและ double ten ของกลาสเนอร์ใช้อิสไมลาซานะกับเอเบเรชีเอเซ่กองหน้าตัวเดียวพวกเขากลับมาแล้วหลังจากหูฉีกไปนะต้องใส่เครื่องป้องกันก็คือช่องฟิลิปมาเตต้านะจ๊ะกองหน้าขวัญใจครูฝ่ายปกครองนะเพราะเสื่อมอยู่ในเกมทั้งเกมนะโดยความน่าเป็นเกมนี้จะนำมองว่าแมนซิตี้เองเนี่ยมีลุ้นไปที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ต่างจากพาเลสที่โอกาสลุ้นอะไรในฤดูกาลนี้มันว่างเปล่าไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นทีมเยือนด้วยซิตี้เล่นในบ้านจะนำมองว่าไว้ใจได้วันนี้พวกเขาน่าจะเก็บ3แต้มแล้วก็ลุ้นแย่ง top 4เพื่อจะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้ได้เลยเพราะถ้าเกิดซิตี้พลาดการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะดำว่าหนักเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้นะและพวกเขาต้องเน้นเป็นพิเศษในเกมนี้เพราะพาเลสเองวันนี้ไม่มีมาร์เกฮีด้วยนั่นเองนะจ๊ะดูแล้วโอกาสที่ซิตี้จะเอาชนะพาเลสได้จะดำว่ามีมากกว่าทีมเยือนชัดเจนเนาะและเกมก็จะเป็นไปแบบ one way ticket ด้วยพาเลสจะรอโต้กลับบ้างเป็นบางจังหวะแต่สุดท้ายแล้วความเฉียบขาดเฉียบคมอยู่ที่เจ้าถิ่นนะจ๊ะสกอร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะคริสตัลพาเลสได้ 2-0อ้าวขยับมาดูคู่ที่ 2 นะจ๊ะเจ๊ดำเลือกคู่เวลา 3 ทุ่มมาฝากกัน 1 คู่นะไปกันที่ซิตี้กราวของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ลุ้นไปที่แชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ไปเล่นในซีซั่นหน้าด้วยเนี่ยนะจะเปิดบ้านดวลกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนั่นเองนะจ๊ะเราไปดูสถานการณ์ในลีกก่อนลงสนามเกมนี้นะฟอเรสต์ของนูโน่เดอะขุนินเอสปิโตซานโตแตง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 โหมโรงเนี่ยนะจ๊ะอยู่อันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ31 เกมพวกเขาชนะไปถึง 17 นัดเสมอแค่ 6 และแพ้ไป 8 เกมนะจ๊ะยิงได้ 51 เสียไป 37 ลูกนะผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่ 14 และมี 57 คะแนนนำห่างอันดับ 5 พื้นที่แรกของยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยจ๊ะอย่างสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลอยู่ถึง 4 คะแนนเลยนะส่วนทีมเยือนนะจ๊ะอย่างเอเวอร์ตันนะวันนี้เนี่ยนะก่อนลงสนามเนี่ยอยู่อันดับที่ 15 31 นัดพวกเขาชนะ 7 เสมอ 14 และแพ้ไปถึง 10 เกมนะจ๊ะยิงได้ 33 เสียไป 38 ผลต่างประตูได้เสียลบอยู่ 5 นะแล้วก็มี 35 คะแนนรอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะดูจากโอกาสแล้วน่าจะรอดตกชั้นแล้วล่ะเพราะว่าแต้มห่างจากอิปสวิชทาวน์ทีมอันดับ 18 ที่เป็นทีมสุดท้ายที่จะตกชั้นเนี่ยอยู่ถึง 15 คะแนนจากจำนวนที่เหลือแค่ 7 เกมนะจ๊ะทีนี้เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่งกันเลยก็แล้วกันนะเริ่มที่เจ้าถิ่นเจ้าป่าเดียวกันเฮ้เจ้าป่าเฉยๆอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะจ๊ะชนะ 4 แพ้เกมเดียวนะแต่ว่าเกมที่แพ้นี่คือนัดล่าสุดที่พวกเขาลงสนามเลยนะจ๊ะก็บุกไปแพ้แอสตันวิลล่าสิงห์พยอง 1-2 ที่วิลล่าพาร์คนะส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย5เกมล่าสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยนืดๆฝืดๆนะจ๊ะเสมอ 4 แต่ว่าแพ้แค่เกมเดียวก็ไม่ชนะใครนะสู้ชนะ 1 เสมอ1ซะยังได้แต้มมากกว่าเสมอ 2 เกมนะนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เสมอกับอาร์เซนอลได้ 1-1 นั่นเองนะจ๊ะทีนี้เราไปดู head to head คู่นี้กันหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกนะ5เกมหลังสุดเนี่ยเอเวอร์ตันดีกว่านิดเดียวเท่านั้นเองชนะได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ฟอเรสต์ไป 1 เกมนะจ๊ะแต่ก็เป็นการแพ้ในนัดแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้นะที่เมืองดียาวพาร์ค กูดิสันพาร์คนะจ๊ะเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ฟอเรสต์ไป 0-2 นะข่าวคราวอัปเดตของคู่นี้ค่อนข้างน้อยนะพวกแกนะแต่มีข่าวหนึ่งที่ดำไปเจอมาแล้วก็แอบตกกระจายเหมือนกันถึงแม้จะชอบนักเตะผู้นี้ก็ตามนะแต่ว่าเจ๊ดำว่าเขาเจ็บบ่อยเกินไปนั่นคือโดมินิกคาเวิร์ตลูวินนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะประกาศน่าจะไม่ต่อสัญญากับเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเป็นเด็กปั้นของเอเวอร์ตันมาตลอดจนถึงปัจจุบันอายุ 28 ขวบเลยนะและน่าสนใจกว่านั้นคือจบฤดูกาลนี้มีหลายทีมให้ความสนใจเขามากๆเลยหนึ่งทีมคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมหรือว่าริมติดตั้งในอาจารย์ที่จะเตรียมตัวเซ็นฟรีโดมินิกคาเวิร์ตลูวินอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเข้ามาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในซึ่งจะดำมองว่าถ้ามันไม่เจ็บเนี่ยมันเก่งเลยนะตัวเนี้ยแต่มันเจ็บเจ็บมันเจ็บบ่อยๆนั่นเองนะจ๊ะก็เลยต้องรอดูว่าข่าวนี้จะจริงหรือเปล่านะโดยศูนย์หน้าเด็กปั้นของเอเวอร์ตันรายนี้นะยังมีทีมอย่างโอลิมปิกมาร์เซยเอซีมิลานยูเวนตุสและก็อาร์เบไลป์ซิกให้ความสนใจอยู่ด้วยเพราะเป็นการเซ็นฟรีนะอ่ะทีนี้ไปดูเกร็ดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยนะพวกแกนะ6นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเอเวอร์ตันพวกเขาเสมอไปถึง 5 เกมนะและอีกนัดก็คือแพ้เนี่ยก็แพ้ในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ให้กับผู้พิพรีลิเวอร์พูลไป 0-1 นะจ๊ะและ 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของเอเวอร์ตันเนี่ยนะสกอร์รวมเนี่ยต่ำกว่า 2.5 ลูกนะแต่ว่า 6 นัดล่าสุดในทุกรายการที่คู่นี้เจอกันเนี่ยนะสกอร์รวมเนี่ยเกิน 2.5 ประตูไปถึง 5 นัดเลยนะเว้ยอ้าวสำหรับผู้ตัดสินในเกมวันนี้เป็นเครกพอลสันนั่นเองนะจ๊ะจะเล่นเครกพอยาวกลัวมันเยอะไปหน่อยเราไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดจะลงสนามนะจ๊ะจากเว็บไซต์ whoscore.com นะพวกแกนะ จะดำเอามาเนี่ย Forest 4-2-3-1 ของนูโน่เดอะขุนินเอสปริโตซานโตเนี่ยนะจ๊ะผู้รักษาประตูวันนี้เป็นมัตเซลนะครับ4คนจากขวาไปซ้ายมีนิโก้วิลเลียมจากนิโคล่ามิเลนโควิชมูริโลแล้วก็อเล็กซ์โมเรโนคู่มิดฟิลด์นี่แข็งปึกเลยพวกแกกับตันทีมของพวกเขาอย่างไรอันมีเพศสัมพันธ์เฮ้แรนเยสจับคู่กับเอเลียสแอนเดอร์สันนะจ๊ะ3แนวรุกนะมีทางด้านของโจตาซิลวานะมอร์แกนกุ๊กไว้ มอร์แกนกิฟส์ไว้นะจ๊ะและทางซ้ายใช้คาลัมฮัสซันโอดอยกองหน้าคนเดียวของพวกเขาคือไอ้ไม้คริสวูดข้ามไปดูที่เอเวอร์ตันนะจ๊ะ 4-2-3-1 ของเดวิดฮามอยฟูนะผู้รักษาประตูวันนี้เป็นจอร์แดนพิกซูซูกิ พิกฟอร์ดนะครับ4คนจากขวาไปซ้ายมีเจคโอเบรอันนะจ๊ะเจมส์ทาคอฟสกี้จารับแบรนด์เวดแล้วก็เนธานเปเตอร์สันคู่กองกลางเป็นอิลิซากาน่ากระเทยเฮ้ยกาน่าเกนะจ๊ะเล่นร่วมกับทางด้านของทิมอิรกบูนัมนั่นเองนะ3แนวรุกนะจ๊ะแจ็คแฮร์ริสันอับดุลลายายาตูเร่เซินเจิ้นดูกูเร่แล้วก็อิลมาน NDI กองหน้าคนเดียวของพวกเขาวันนี้ใช้เบโตความได้เป็นเกมนี้เรามองว่าเอเวอร์ตันก็มาอุดมารับแล้วรอโต้เล่นบอลโยนบอลโยนบอลสวนกลับเท่านั้นเลยไม่มีการตั้งเกมใดๆนะจ๊ะส่วนฟอเรสต์เป็นทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในบ้านของตัวเองและช่วงนี้ความมั่นใจสูงสูงสูงมากๆเลยนะดูแล้ววันนี้เล่นไปบทไปบทมาเนี่ยเสร็จเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นดูเฉียบขาดเฉียบคมกว่าแล้วแรงจูงใจก็คือพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่า top four เลยนั่นเองส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยจะนำว่ารอดตกชั้นแล้วล่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรไปว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้านั่นเองกับสนามใหม่ด้วยนะจ๊ะเพราะวันนี้ดูแล้วฟอเรสต์น่าจะเบียดเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะสกอร์ที่คาดจะเกิดขึ้นนะจ๊ะนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะเอเวอร์ตันได้1-0ปิดท้ายที่คู่ดึกนะพวกแกนะ 23:30 น. 5 ทุ่มครึ่งเวลาประเทศไทยหรือว่าที่อังกฤษก็คือช่วง 5 โมงครึ่งนั่นเองนะจ๊ะพาไปกันที่ Emirates Stadium ของไอ้เป็นใหญ่แฟนเดียงอาร์เซนอลนะก็ยังลุ้นแชมป์อยู่ห่างๆเล็กๆไกลๆนะจ๊ะจะดวลกับเบรนท์ฟอร์ดหรือว่าผึ้งน้อยกลอยใจนั่นเองนะไปดูอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก่อนลงสนามของทั้งคู่นะจ๊ะเริ่มที่เจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลเนี่ยนะของมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาเข้มอยู่อันดับ 2 รองจ่าฝูงนะ31 นัดพวกเขาชนะ 17 เสมอเยอะไปหน่อยเสมอ 11 เกมแพ้แค่ 3 นัดนะจ๊ะยิงได้ 56 เสียไป 26 ประตูผลต่างประตูได้เสียเยอะมากนะบวก 30 และมี 62 คะแนนนะจ๊ะตามมาหลังจ่าฝูงอย่างผู้พิพรีลิเวอร์พูลอยู่ 11 คะแนนตอนนี้นะซึ่งถ้าวันนี้เขาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ก็จะบีบพวกพี่เหลือ 8 คะแนนก่อนนั่นเองนะจ๊ะเพราะพวกพี่เตะวันอาทิตย์นะขยับมาดูเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะนี่ใส่เสื้อมาด้วยเพิ่งไปซื้อมานะเมื่อวานนี้ไป G-Tech Community มาตัวนี้สวยๆนะเจ๊ดำชอบมากเลยนะอยู่อันดับ 12ของตารางคะแนนนะจ๊ะ31 นัดพวกเขาชนะ 12 เสมอ 6 แพ้เยอะไปหน่อยแพ้ 13 นัดนะยิงได้ 51 เสียไป 47 ลูกนะจ๊ะผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่ 4 และมี 42 คะแนนรอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะส่วนการลุ้นพื้นที่ยุโรปเนี่ยก็น่าจะยากเกินไปนะอ่ะเราไปดู 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมลงสนามกันเลยก็แล้วกันนะพวกแกนะอาร์เซนอล5เกมหลังสุดฟอร์มโคตรดีนะชนะ 3 เสมอ 2 นะจ๊ะและการกลับมาจากหลังเบรกฟีฟ่าเดย์เนี่ยนะก็เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 และเกมล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ได้ดูกันหรือเปล่าโคตร masterpiece เลยสำหรับเดคลันน้องข้าวไรซ์กับ 2 ฟรีคิกสุดสวยนะจ๊ะและ 1 ประตูของ M9 อย่างมิเกลเมริโนที่อัดใส่ราชาชุดขาดเรอัลมาดริดไป 3-0 แบบที่หักปากกาเซียนทั้งโรงงานเลยก็ว่าได้นะข้ามมาดูทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะ5เกมล่าสุดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนะ1เสมอ2และแพ้ไป2นัดนะจ๊ะหลังจากเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะบุกแพ้สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์ค1-2นะจ๊ะและกลับมานัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับสถานการณ์ขารักเชลซีไป0-0 ไข่ไม่แตกนะอ้าวเราไปดู head to head คู่นี้กันนิดนึงก็แล้วกันนะพวกแกนะ5นัดล่าสุดที่เจอกันคู่นี้เนี่ยอาร์เซนอลชนะได้4เสมอ1นะจ๊ะและเป็นการชนะเบรนท์ฟอร์ด4นัดติดต่อกันจากทุกรายการด้วยนะโดยเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็คือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกที่ดวลที่ Gtech Community เนี่ยก็บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดได้3-1 ในวันปีใหม่นั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูอัปเดตข่าวคราวของคู่นี้กันนิดนึงก็แล้วกันนะจ๊ะเป็นของฝั่งของอาร์เซนอลเขานะสำหรับน้องไก่ไคฮาแวนนะจ๊ะแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมัน เขาไปเล่นอยู่ไม่กี่เกมเองตัวรุกทีมชาติเยอรมันของอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อเบคอนลูกทุ่ง แฮมสตริงนะจ๊ะในช่วงที่เก็บตัวที่ดูไบนั่นเองเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะล่าสุดกุนซือมาเข้มมิเกล อาร์เตต้าออกมาอัปเดตอาการของลูกรักรายนี้เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่ากลับมาลงฝึกซ้อมได้บางส่วนแล้วนะจ๊ะโดยใต้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า อาการบาดเจ็บของทั้งสองคนเนี่ยทั้งน้องซาแล้วก็น้องฮาเนี่ยนะมันก็เหมือนจะคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกันนะคือทั้งคู่เนี่ยมีการบาดเจ็บมันใกล้เคียงเลยแต่ว่าประวัติการบาดเจ็บพวกเขาดีมากแล้วเขามุ่งมั่นในการที่จะ recover ตัวเองกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดนะแต่ต้าบอกเลยว่าทีมแพทย์เรานี้ก็ยอดเยี่ยมนะดูแลนักเตะเราได้ดีมากเพราะนั้นต้ามั่นใจว่าน้องฮาเนี่ยจะกลับมาก่อนจบฤดูกาลแน่ๆเลยนะนี่แหละช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บและเราต้องมารอดูแล้วต้องประคบประหงมเขาให้ดีตามนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะหายเจ็บก่อนจบซีซั่นตามที่มิเกล อาร์เตต้าว่าหรือเปล่าสำหรับน้องไก่ไคฮาแวร์ตเราไปดูเกรดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยแล้วกันนะพวกแกนะ21 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดเนี่ย20 นัดในนั้นเนี่ยนะอาร์เซนอลไม่แพ้ใครนะและ 7 นัดหลังสุดในธุรการที่คู่นี้ดวลกันอาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ถึง 6 เกมนะจ๊ะขยับไปดูผู้ตัดสินในเกมวันนี้นะแหมแฟนๆลิเวอร์พูลเขารักน่าดูเลยคนนี้ไซมอนฮูเปอร์เราไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะพวกแกนะจะได้มาจาก whoscore.com เช่นเคยนะจ๊ะไปดูเจ้าถิ่นอาร์เซนอลไอเป็นใหญ่ไฟเพเนียนะ 4-3-3 ผู้รักษาประตูใช้ดาบิดราปูเฮ้รายารับ4คนจากขวาไปซ้ายนะจ๊ะเบนเดอะขาวไวท์วิลเลียมเดอะโรสลอยซาลิบายาคุบเดอะบ่อน้ำมันกิบิออนแล้วก็อลิซานเดอร์ไคลเมโกซินเชนโก3กองกลางนี่แข็งปึกเลยนะจ๊ะจอจิงโจ้นะมาตินเดอะกัปตันโอเดอร์การ์ดแล้วก็มิเกลเมริโนนะส่วน3แนวรุกนะจ๊ะก็จะมีทางด้านของอีธานวาเนรี่นะเลโดพุซาเฮ้ทอซาแล้วก็ราฮิมเดอะหนูริงสเตอร์ลิงข้ามไปดูเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะ 4-2-3-1 ของโทมัสแฟรงค์ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นมาร์คเฟลเคนแบ็คขวาจะใช้คริสโตเฟอร์อาร์เยอร์นะจ๊ะแบ็คซ้ายเป็นคีนลิวิสพอตเตอร์คู่เซนเตอร์แบ็คนะจ๊ะในทานคอลลินส์จับคู่กับเซฟฟานเดนเบิร์กกองกลาง2คนนะเป็นทางด้านของคริสเตียนนอร์การ์ดจับคู่กับเอกอร์ยาโมลุก3แนวรุกนี่จี๊จ้าทั้ง3คนนะบรันเอมเบอร์โมนะจ๊ะมิเคลดัมสการ์ดแล้วก็เควินชาเด้กองหน้าคนเดียวพวกเขาเป็นโยฮันวิทนักเลงเฮ้โยฮันวิทซ่าโดยความแน่เป็นเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยจ้ะอาร์เซนอลเนี่ยมีวิธีเดียวก็คือต้องชนะให้ได้เพื่อกดดันลิเวอร์พูลต่อไปนะจ๊ะแล้วก็ส่งต่อฟอร์มที่ดีไปสู่กลางสัปดาห์ที่ต้องเจอกับมาดริดในนัดที่2ด้วยเนี่ยนะส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่มีอะไรให้ลุ้นและไม่ตกชั้นพื้นที่ยุโรปก็ห่างไกลดูแล้ววันนี้เล่นไปเล่นมาเนี่ยอาร์เซนอล น่าจะพอเบียดพอบดพอจะขยี้แล้วก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เจ๊ดำมองแบบนั้นนะแต่ว่าโอกาสที่จะมีประตูทั้งสองฝั่งมีสูงเลยเพราะเบรนท์ฟอร์ดเกมรุกเขาก็จี๊ดจ๊าดแซบลิ้นอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะจ๊ะแต่สุดท้ายแล้ว3แต้มจะกลายเป็นของไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะสกอร์ที่ก็จะเกิดขึ้นนะอาร์เซนอลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้2-1อ่ะและนี่ก็ทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิว in England ในสุดสัปดาห์นี้นะจ๊ะค่ำคืนวันเสาร์ที่ประเทศไทยนะ3คู่ชูชื่นจัดให้เต็มๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะกันแล้วกันดีหอยหลอดแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันอวยพรทุกคนมีความสุขมากๆก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนนะจ๊ะย้ำตรงนี้หลายๆร้อยรอบเลยนะเมาไม่ขับจะดื่มจะกินจะปาร์ตี้ไม่ว่ากันมีความสุขให้เต็มที่นะจ๊ะแต่ขอร้องเลยอย่าขับรถเด็ดขาดนะรถยนต์สาธารณะนะจะเดินทางด้วยอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกงเรียกแกร็บเรียกเพื่อนมาขับให้ได้หมดขอร้องกันว่าเมาไม่ขับในทุกเส้นทางเลยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์กันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะอ้าวแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเจ๊ดำพรีวิวพรุ่งนี้ก็เป็นพรีวิวเช่นเดียวกันนะจ๊ะจัดให้อีก3คู่ชูชื่นเต็มๆไปเลยรอติดตามด้วยพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย